อาตมาเคยเล่าอยู่ไม่เบื่อเรื่องคนโลกเรื่อนมาฟังเทศพระพุทธเจ้าสุปปพุทธกุฏิิเป็นคนมืองหยกมืององไปเที่ยวขอทานแมงวันตอมเป็นโลกขี้ทูดวันหนึ่งเห็นคนมาวัดเยอะๆอ,อย่างเนี้เนี่ยเป็นพันสองพันสามพันนี่เขาว่าโอ้คนไปเยอะๆเราคงจะได้อยู่ได้กินคนใจบุญคงเยอะไปขอทานเถิดเราพอมาถึงอ่าวไม่ใช่คนที่จะ พูดจาค้าขายอะไรมีแต่คนนั่งสงบสง,งียมเต็มไปหมดในอารามเชตตะวันคับข้างไปด้วยผู้คนกลือนกลนไปด้วยผู้ปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาวนายสุปพุทธกุติก็เดินมาข้างๆท้ายบริษัทท้ายหมู่เขาก็บอกมือไล่อย่ามาใกล้เพราะว่าแกสกรปรกน้ำเลืองไหลเยิ้มแกก็ถอยห่างออกไปไปนั่งไล่แมงวันฟังเทศแมงวันมันตอมพวกคิดถูดรองแก เรียกว่าเป็นโรคคุดพลาดพวกเนี้ยเป็นโรคเรื้อนเมื่อพระพุทธเจ้าเมืเราแสดงธรรมถึงสัทธาสินจาคะปัญญาเริ่มตั้งแต่อนุปภิกทขามาถึงธรรมอันนี้แกฟังส่องจิตตามไปในกระแสแห่งธรรมนั้นแกเข้าใจโอ้เราเป็นอย่างนี้ก็เพราะกรรมของเราได้คงคงเคยได้ทำบาปทำกรรมไว้ ชาตินี้เราก็ไม่ได้ทําบุญอะไรไม่รู้จะกินจะทานอะไรตนเองก็ต้องไปเที่ยวขอทานอย่างไรก็ตามบัดนี้เราจะไม่กระทําชั่วด้วยกายวาจาใจใดๆแต่นี่ไปหาเราตายขอเข้าถึงพระพุทธประธรรมพระสงฆ์ปิดประตูอาบายไว้เสียก่อนเลื่อมใสพอพระพุทธเจ้าเจ้ารรมเทศนาผู้คนทั้งหลายกลับไปหมดแล้วแกยังนั่งนิ่งปิติปาโมทปสัสสธิเอ,อิบอิ่มระงับกายลำงับ,งบจิตไม่รู้จะเจ็บจกปวด แมงวันตอมไตเฉยปีติปาโมน้ำตาไหลดีใจในชีวิตว่าเราไม่อาบพับเราอาภพับแต่ภายนอกแต่ภายในเราไม่อาภพับเลยพอลื่อมตาขึ้นเข้าไปถึงไหนหมดก็ไปกราบพระพุทธเจ้าด้วยความดีใจเล่าเรื่องให้ท่านฟังพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเธอไม่ใช่เป็นคนอาบพับไม่ใช่อับพลับัสเธอไม่ใช่คนยากจนอะทะลิทโทติตังอาหุอโมหันตัสชีวิตตัง ชีวิตของเธอไม่เป็นหมันเธอไม่ใช่คนยากจนเสียแล้วบัดนี้เธอเป็นผู้ร่ำรวยด้วยอริยทรัพย์กาพะพุทธเจ้าเดินออกไปจะไปขอทานร้องเพลงด้วยความรื่นรมชื่นชมบทเพลงของตนเองปลืม้มปีติพูดทั้งสรนังคาชามีแก่กร้องเพลงของแกไปเอ้ hey, พระอินทร์ทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย,ลายได้ยินเข้า มันจริงหรือเปล่าว่าคนโรคเรื้อนเนี่ยลองดูลองดูมันจะมั่นใจแค่ไหนก็ฟอมตัวมาเป็นคนรวยขี่รถมามาถามนี่เธอจะไปไหนร้องรำทำเพลงเริงร่าเหมือนไม่ทุกข์ไม่ยากอะไรท่ามกลางเปลวแดดอันแผดเปรี้ยนเพราว่าจะไปขอทานยังไม่ได้กินอะไรเลยวันนี้ฟังเทศเพลินถ้างั้นเธอร้องเพลงนี้ทําไมพระพุทธประธรรมประสรงค์ช่วยอะไรให้ท้องเธออิ่มได้ไหมเธอทําไมโง่เหลือเกินฉันสงสารเธอเอาเงินไปไปซื้อกิน เอาไป,100าปหนึ่งร้อยกะหาปัะแกมองทำไมเอามาให้ผมมากนะะักล่ะเอาไปซื้อกินแต่เธอต้องเปลี่ยนใจนะพระพุทธประธรรประสงค์ช่วยให้เธออิ่มไม่ได้เธอเลิกเธออย่าได้เข้าไปอีกฉันจึงให้ฉันสงสารเธอเห็นใจสงสารที่เธอโง่บวมมาโง่แกบอกไม่เอาเอาเคินไปเงินของท่านเราไม่ปรารถนาก็าเอาให้เป็นพันเป็นหมืน่นเป็นแสนเฮ้ทำไมท่านจะเอามาให้เยอะลนะ บอกสองสารเธอโง่เหลือเกินจะจ้างให้เธอหายโง่นี่เลิกนะับถือประพูธประธรรมพระสงสียไปซื้อกินให้มันอิ่มท้องช่วยอะไรได้รดรรป,ประพุทธประธรมพระสงนายสุภพพทธากุฏินี่มองหนะ้าท่านเป็นใครกงการกงเกียนอะไรของท่านกำลังมาวุ่นวายกับฉันละ่ะคนาเน้นบอกว่าเราเนี่ยเป็นเทวดาสงสารคนโง่อย่างท่านว่าแล้วก็กับเทศเป็นเทวดาเหาะขึ้นมาในอากาศแล้วก็ลงมาเจินให้เห็น ชี้นาดาเลยอเปหิเทว,เ,ทเ,วเตเตหิไปใส่หัวไปให้พ้นเทวดาชาติชั่วคนอย่างเจ้าไม่น่าจะมาหาเราเลยเงินของเจ้าใช้อะไรได้ยาว่าจะแสนก็หาปณะเลยเอาไปแลกสวรรค์ทุกชั้นเราก็ไม่เอาเราจะอยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราไม่ปราถนาเมตสวรรค์ของท่านปัพพาเอกรัเชนะสักศัสะสะคมเณนวาสพาโลกาที่ปเจนะโซตาปฏิพลังวลัง ยิ่งกว่าเอกราชใดๆในแผ่นดินยิ่งกว่าที่ปไตยใดๆในโลกล่ายิ่งกว่าขึ้นสวรรค์ชั้นใดๆคือการเข้าถึงกระแสะแห่งธรรมอันนี้นั่นเห็นไหมมันถึงขนาดนั้นนะเทวดาก็ไม่สามารถนำออกจากพัตนะไตรได้แต่พวกเรายังไม่ถึงเทวดานะใครก็ตามถ้าเขาจ้างแล้วก็ไปกับเขาเลยมาวันนี้ไหว้พระกลับไปบ้านไหว้ผี ไหวจอมปวกไหวต้นไม้ภูเขาเหล่ากาอ้าวจะอีกหน่อยไปหดน้ำมนต์อีกหน่อยไปพ่นน้ำมันอีกหน่อยไปให้เขาสักกระหมอมอีกหน่อยไปให้เขาเสกกระบาลพระราชนาฏายู่บ่ได้ในกระหมอมกระบาลจักน้ำลายพวกได้หดหัวเนี่ย